สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 3 ครัวป่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ รู้จักคำนำเรื่อง จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย
ไฟ แกะ งอ ห่อ ย่าง สูง นึ่ง ทิ้ง ผัก นก บน โยน เมฆ ลอย ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จักจั่น กระต่าย กระบอก กระทง ใบตอง ใบตองตึง เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด เมล็ด ธรรมชาติ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ